บัดนี้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ข้าพเจ้านายพิสพล ผู้ศรีนันกุล โอเล็ก หนึ่งเจ็ดห้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริต และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บูชาพระรัตนตรัย Namaskārena buddhaṃ abhipūjayāma. Namaskārena dhammaṃ abhipūjayāma. Namaskārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม กราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
สี่ นมัสการสิกขาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สี่ไตรสรณคม ห้าไตรสรณคม ตังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สัจจกิริยาคาถา ตุเมสรณังอัญญัง ทุนเมสรณังวรังเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหตุสัพทา ตุเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เตนะสัจวัชเชนะโสติเมหตุสัพทา ติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังอิเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพทา เจ็ดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาสักเกสุวิหารติ ปิระวัตุสมิงมหาวเน มหาตาวิกุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิวิกุสเตหิ เอหิวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุ เทวตาเยปุเยนะสันนิติตาหุติภะคะวันตังทัสสนายะกุสังขันตัง ตุโคจะตุนังสัต สุทธาวาสกายกานัง เทวานังเอ ตะทะโหสิอะยังโคภวาสเก สุวิหารติกปิรวัตุสมิงหาวเน มหาเตวิกุสังเคนะสัตถิงปัญจ มัตเตหิภิกขุสเตหิสุเหหิวะอรหันเตหิ อาสหิจโลกธาตุ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุติภวันตังทัสนายวิกุสังกัญจยนุนะมะยัมปิเย ภะคะวะเตนุปสังกมยามะ อุปสังกมิตวาภะคะวะโตสันติเก สัจเจกคาถา ปาสยมติ ตุโคตาเทวตาสิยะทาภิ นามะภรวาปุริโสสม มันชิตังวาปะหังปรา ปัสสาระยะ ปัสสริตังวาปะหัง สัมมิชยะ เอวะเมวะทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิ ตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อะตะโคตาเทวตาภควันตังอภิ วาเทตวาเอกมันตังอัตตังสุ เอกมันตังทิตาโคเอกา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยภะภวะ นัสมิงเทวกายาธรรมากตา อาตัม อิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิต สังคันติ อัตโขปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิตัทธาภิกขโวสมา จะหังสุจิตตังอัตโนชุกมะกังสุ สารที ทิวะนิตานิขะตวา อินทริยานิรักขันติปันติตาติ ตะโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมัง คาทังภาสิเจตวากิลังเจตวาปุริคัง ทะคิลังโอหัจจมะ มีชาเตจรันติสุทาวิมลา จักขุมตาสุทันตุสุสูนาคติ ตะโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังภาสิ เอเกจิ ทังสรณังคตาเต นะเตข มิสันติอปายะภูมิง ปหายะมา นุสังเท นังเทวกายัง ปะริปุริสันติติ อัตโขภะวะภิกขุอามันเตสิ เยปุเยนะภิกขเว ทัสทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปเตภิกขเวอเหสุง อติตมัฏฐา นังอะระหันตุสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวะตัง ภะ Tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo.
เทโวหัง กิตตยิสสามิ คิลาหิ อนุปุพพโส สัตตทัสสะวะยักขากุม มากาปิรวัตถวา จุมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง ชะสหัสสะหิมะวตายคานานาตานิโน ทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อาตาคิลาติสหัสสายคานานาโตนิโน ทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อิเจเต โสระสัทหัสสายคานานัตตานิโน ทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโน โมท มานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสัทธตายคานานัตตานิโน ทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง คุมพิโรราชคะโกเวปุนรัสสะ เวสนัง วิโยนัง สัตตสหัสสังยคานัง ปะยิ รุปาสติคุมพิโรราชคาหิโกโสปะคะสมิติวนัง